สำหรับคุณพี่ไพลินเนี่ยอายุอานามก็ไม่ธรรมดานะสี่สิบ up เกือบจะห้าสิบแล้วนะครับผมตัวใหญ่สมส่วนนะครับถ้าเป็นในสมัยอดีตนะครับสมัยก่อนนะครับเหมาะสำหรับเป็นช้างศึกสงครามนะครับสำหรับช้างเชือกนี้นะครับนะครับก็เราอยากจะให้นักท่องเที่ยวนะครับลงมาลองชักเย่อกับช้างด้วยนะครับผมนะครับชุดแรกขอสักสามสิบท่านก่อนนะครับมาแล้วนะครับสำหรับพี่ใหญ่ของเรานะครับตัวใหญ่ใจดีครับหุ่นดีนะครับปากยิ้มตาหวานงาอวบนี่งาอุ้มบาทด้วยนะครับตัวสูงตัวใหญ่กำยำเลยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพี่ไพลินด้วยครับ
Round of applause for Pailin, chewing sugarcane to threaten their enemies.
ครับสำหรับคุณพี่ไพลินเนี่ยอายุอานามก็ไม่ธรรมดานะสี่สิบ up เกือบจะห้าสิบแล้วนะครับผม
He's now in his forties as now. So once again, I'd like to make an announcement. We are playing tug of war with the elephant. So we need thirty people to play tug of war with the elephant. Don't, do not hesitate to go down to the showground and participate in this game with the elephant, please.
ครับตัวใหญ่สมส่วนนะครับถ้าเป็นในสมัยอดีตนะครับสมัยก่อนนะครับเหมาะสำหรับเป็นช้างศึกสงครามนะครับสำหรับช้างเชือกนี้นะครับ
Let's see between elephants and human who is going to win this race.
อ่าละครับผมนี่สามสิบท่านได้หรือยังครับสามสิบท่านมาเอามาก่อนเลยครับมาประลองพละกำลังกับช้างหน่อย
We need thirty people to play tug of war with elephants, so please come down on the showground. Let's go, let's go.
น้องๆเด็กๆนะครับเด็กๆมาไม่อนุญาตเนาะเด็กน้อยเด็กอันตรายนะครับเอาเขาเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วกันนะครับมาเท่าไหร่ก็นับจำนวนไปสามสิบก่อนนะครับไพลินพร้อมแล้วนะครับ
All right.
พร้อมแล้ วไปครับโอ้ยเอาจริงเอาจังมาเนี่ย
Go, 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 go.
ลุย let's go ไปโอเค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 
All right, now the first round, the winner goes to the elephant.
ครั บ แค่นี้แหละนะครับได้เห็นถึงความรู้สึกกับการแสดงกับช้างว่าเป็นยังไงนะ ครับ
Uh, thank you very much for participating in this tug of war game. Thank you. And now you make heavy stuff and, you know, use as a force to build house and cities in the past.